สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mercedes-Benz นะครับโฉม W212 ปี 2010 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว E200 CGI นะครับ เครื่อง 1.8 ค่อนข้างประหยัดเลยนะครับ คันนี้เดิมบางนะครับ รอบคันเดิมๆไม่เคยชนแน่นอนนะครับ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยอุบัติเหตุจมน้ำแน่นอนนะครับ 100% เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะครับ สีสวยนะครับ เดิมบางบอดี้เดิมหมดนะครับ ยางมิชลินแม็ก 17 นะครับ คันนี้ค่อนข้างสวยเลยE200 CGI 1.8 ประหยัดสุดๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องฝาดำนะครับ เดี๋ยวพาชมภายในก่อน ค่อนข้างสวยสะอาดหรูหรานะครับคันนี้ พรม 6D นะครับ จอติดใหม่มา 50,000 นะครับ โอเค ลูกค้าคนเก่าดูแลค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ เจ้าของคนเก่านะครับ นี่ เบาะสวยนะครับ ไม่มีขาดนะครับ ค่อนข้างสวยเลย สวยงาม มีม่านนะครับ ม่านไฟฟ้านะครับ จอตัวนี้จะบอกระยะทาง บอกเลขไมล์เป็นดิจิตอลนะครับ ม่านไฟฟ้าก็จะดึงช้าขึ้นนิดนึง ออปชั่นครบคันนี้ ไฟฟ้าใช้ได้ทั้งคันนะครับ ไมล์วิ่งแค่109,000เท่านั้นเองนะครับ วิ่งน้อยมากๆเลย ด้านหลังกว้างนะครับ มีม่านไฟฟ้า พรม 6D นะครับ สวยสดงดงาม แอร์หลังนี่ค่อนข้างเย็นนะครับ ปรับได้ตามใจเลยนะครับ นี่มีที่วางแก้วนะครับ มีที่พักแขน ที่เก็บของนะครับพับเก็บได้ สวยคันนี้สวยครับ หรูหราสมฐานะแน่นอนคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมเครื่องกันนะครับ เปิดด้วยรีโมทปึ๊บ นี่ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ บอดี้เดิม เดิมทั้งคันคันนี้ บอดี้เดิมหมดนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ มาจากโรงงานเลย นี่ โอเค ค่อนข้างสวยนะครับ ได้ความสดความใหม่นะคันนี้ได้ความสดความใหม่ไม่มีชนแน่นอน รับประกันนะครับ เครื่องนิ่มมากๆคันนี้ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับ เครื่องนิ่มเครื่องฝาล่องนะครับตัวนี้ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนใหม่ๆหมดแล้วนะครับ สวยงาม คานเดิมนะครับหน้าหลังเดิมหมดนะครับ แก้มเดิมซุ้มเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับมาจากศูนย์เบนซ์เลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค ใช้งานต่อยาวๆเลยนะครับลูกค้าที่เอาไปนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ